ສະບາຍดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้แก้วตาก็สิมาในเรื่องของชุดลาวนะคะ ซึ่งแก้วตาก็โดนพี่น้องชาวเขมรอ่าคอมเมนต์ด่าให้นะคะ ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคนเขมรนะคะ คือคนเขมรเนี่ยมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีเนาะ คนที่เขามาด่าให้เราอะคือคนที่เล่นโซเชียลเป็น คนที่อ่านไทยรู้เรื่อง ฟังไทยรู้เรื่อง ฟังลาวรู้เรื่อง คนที่เขามีความรู้เยอะนะคะ ส่วนพี่น้องชาวเขมรประชาชนชาวบ้านทั่วไปคือบ่แม่นพี่น้องเฮาค่ะ เขาก็บ่ได้เป็นหยังดอกพี่น้อง ก็คือคนที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายเอาง่ายๆคือคนที่เขาตอบโต้เราอยู่ คนที่ด่าเราได้ คนที่ออกมาทำคลิปเนาะก็คืออินฟลูเอนเซอร์ที่เขามีความรู้เยอะนะคะ ก็เรื่องนี้แก้วตาก็จะออกมาพูดในเรื่องที่แก้วตาเอาคลิปของชาวกัมพูชาท่านหนึ่งที่ใส่ชุดลาวแต่โชว์ธงชาติไทย เอ้ยธงชาติลาวธงชาติเขมรนะคะ พูดผิด ใส่ชุดลาวแต่โชว์ธงชาติเขมร แล้วบอกว่าเป็นชุดของตัวเอง ขึ้นไปแสดงวัฒนธรรมที่ประเทศเกาหลี ขึ้นไปแสดงเอกลักษณ์นะคะ เขียนบอกว่าเป็นวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็มีคลิปผู้สาวสามคนเนาะอ่าเขียนอีกว่าเป็นของประเทศของตัวเองลงในแฮชแท็กนะคะว่าชุดประจำชาติของตัวเอง ชุดดั้งเดิมของกัมพูชา และก็ที่แก้วตาทำคลิป reaction ออกไปเนาะมีชาวเขมรเยอะแยะมากมายเข้ามาคอมเมนต์ว่า Original Cambodia ซึ่งแก้วตาก็เอะใจนะว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ แล้วก็มีคนคิดเหมือนเขาเยอะมาก มีแต่ชาวเขมรกันทั้งนั้นนะคะ แก้วตาเองก็สงสัยอยู่เหมือนกัน และในความสงสัยแก้วตาก็มีการมาไข มีคนมาไขข้อสงสัยให้แก้วตาอีก มีชาวลาวท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า ชุดน่ะ เป็นของลาวจริง แต่เป็นคนลาว เผ่าลาวสมัยก่อน ก็คือแผ่นดินนะตรงนั้นน่ะเคยมีคนลาวอาศัยอยู่นั่นแหละ แล้วฝรั่งเศสมาแบ่ง ก็เลยกลายเป็นฝั่งเขมรไปเลย ก็คือเอาง่ายๆคือเชื้อชาติลาว แต่สัญชาติเขมรนะคะ คือไม่ผิด ไม่ผิดเนาะที่พี่น้องชนเผ่าลาว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทย ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งเขมรไม่ว่าจะอยู่ฝั่งพม่า ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่เนาะก็ยังรักษาวัฒนธรรมของเราไว้ในการใส่ผ้าถุงเข้าวัดทำบุญ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีขอชื่นชมนะคะเนาะแล้วก็อ่ามันจะผิดเพี้ยนตรงที่ คุณน่ะเป็นคนลาวแท้ๆ เชื้อชาติลาว แต่แค่สัญชาติคุณอ่ะเขาโดนสมมุติว่าเป็นคนเขมร คุณก็เหมารวมแล้ว ทั้งที่คุณรู้ชาติกำเนิดของตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นคนลาว อันนี้คือมีคนลาวเข้ามาคอมเมนต์ว่าอยู่แขวงเซียงแตง แขวงสตึงเตรง ไม่รู้ว่าอยู่ไหน แต่มีคนมาคอมเมนต์บอกแก้วตาไขข้อสงสัยต้องขอบคุณมากๆนะคะ บอกว่าเป็นชนเผ่าลาว ที่ใส่ผ้าถุงก็เพราะว่าเขาเป็นคนลาวเขาผิดเหรอ ไม่ผิดค่ะ แต่คุณโชว์ธงชาติเขมร ซึ่งมันสื่อถึง ชุดที่คุณใส่นั่นก็ต้องเป็นของเขมร ถูกไหมคะ ทุกคน ถืกบ่พี่น้องคนลาวเฮา การที่เจ้านำเอาชุดลาวไปใส่แล้วเจ้า เขียนบอกว่า Cambodia อ่า Original Cambodia ก็คือชุด ก็คือไปแปลเอาทุกคนถ้าบ่เชื่อไปหาเบิ่งในคลิป สินำเอาคลิปมาหลายโพดก็โอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่หวั่นบ่ไหวคลิปหลายแฮงเนาะ เขาเฮ็ดออกมาเนาะ ตอนแรกนะแก้วตาเห็นเยอะมากคลิปที่เขมร cover ชุดไทย เขาไม่ได้เรียก cover เนาะ เขาเรียกว่าเคลมชุดไทย และแก้วตาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของคนไทยเขา ซึ่งเราไม่ใช่คนไทย เราไม่ควรเข้าไปยุ่งแก้วตาไม่เคยออกมาทำคลิปด่าทำคลิปว่าทำคลิปนี่นู่นนี่นั่นแก้วตาไม่เคยว่าให้เลย แม้แต่เรื่องการที่เป็นสงครามกับไทยแก้วตาก็ไม่เคยว่าจะเข้าข้างฝั่งนั้นฝั่งนี้ แต่สิ่งที่เขมรทำมันรุนแรงเกินไป มันเลยทำให้ชาวโลกเขารู้เอง ว่าอ่าสุดท้าย เขาก็เห็นเขมรก็ทำออกมาให้คนอื่นเห็นเอง โดยที่ไม่ต้องไปค้นหาอะไรเลย เขาก็รู้ว่าใครถูกใครผิดแบบนี้ค่ะ เขาทำเขาเองไม่มีใครทำเขา และแก้วตาก็ไม่ได้อยากยุ่ง เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของคนไทยเขา แต่พอมาถึงชุดลาว ซึ่งแก้วตาเห็นแล้วก็อดบ่ล้นทนบ่ได้พี่น้องภาษาบ้านเฮา บางคนก็บอกว่าเขมรเขาซื้อไปใส่ดีแล้ว จริงๆมันไม่ผิดนะคะ การที่คุณซื้อชุดลาวไปใส่ คือชุดมันเป็นของที่จับต้องได้เนาะ ใครก็มีสิทธิ์ใส่ได้ ถ้าใครมีเงินเงินซื้อก็ยิ่งดี แต่การที่คุณใส่แล้ว คุณลงโซเชียล คุณลงแพลตฟอร์มต่างๆ โลกออนไลน์ และคุณไปแอบอ้างว่าเป็นชุดของประเทศคุณ ซึ่งมันทำให้คนลาวหลายๆคน เขาก็เห็นต่าง เพราะว่าชุดเนี่ยมันเป็นของลาว ดอกไม้จำปา เอกลักษณ์ ดอกไม้ประจำชาติลาว เสื้อไหมซิ่นไหม ผ้าเวียงผาดบา เอกลักษณ์ ชุดประจำลาวเนาะ เป่าแคน เสียงแคน คือลาวนะคะ ลาวจริงๆคุณไม่ผิดถ้าคุณเป็นคนลาว แต่คุณต้องบอกเอ่อจริงๆคุณไม่ผิดที่คุณเอาไปนำไปแสดงเนาะ ไม่ผิดเลย แต่คุณต้องบอกที่มาของมันด้วยว่ามาจากไหนคือการให้เครดิตนั่นแหละ คือการเอ่อเขาเรียกว่าการโปรโมท ถ้าคุณชื่นชอบในวัฒนธรรมของลาวในการฟ้อนของลาว เสื้อไหมซิ่นไหมคุณสามารถนำไปใส่ได้โปรโมทให้ด้วยยิ่งดี แต่คุณเอาไปใส่แล้วคุณบอกว่าเป็นของคุณ ขนาด คนประเทศเกาหลีเขาเจ้ายังมาเม่นให้เนาะว่าเนี่ยมันเป็นชุดลาวนะ เนาะแกตาก็อยากรู้ว่าทำไมเขมรถึงเอาชุดลาวไปใส่แล้วบอกว่าเป็นของตัวเอง ทำไมเขมรเอาชุดไทยไปใส่แล้วบอกว่าของตัวเอง ทำไมเขมรเอาชุดเกาหลีไปใส่ และบอกว่าของตัวเองเอาธงชาติไปใส่ และก็อยากรู้ว่าเป็นอะไรกับธงชาติเขมรไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณก็จะนำธงชาติไปด้วยตลอดคุณกลัวเขาไม่รู้หรอหรือว่ายังไง ประเทศเขมรชุดเขมรสวยมาก เห็นเหมือนกันชุดดั้งเดิมเขาแต่ก่อนแต่ก่อนนะเห็นนะสวยมากทำไมเขาไม่ใส่มันเป็นอะไรสวยจริงๆชุดเขมรสวยแต่เราก็ไม่สามารถเอามาเป็นของเอกลักษณ์วัฒนธรรมของบ้านเราได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา มันบ่เป็นของคนลาวคนลาวก็บ่อยากได้เนาะแต่ถ้าว่างามบ่ก็งาม ใส่อยากใส่ก็อยากใส่เนาะแต่ว่ามันบ่เป็นของเฮาเฮาก็ได้แต่งามซื่อๆเนาะเฮาสิเอามาเป็นของเฮามันก็เป็นไปบ่ได้ เราไม่ได้ เราไม่ได้คิดแบบคุณนะคะที่จะแบบว่าเอ้ยของอันนี้สวยแล้วจะเอามาแอบอ้างมาเป็นของตัวเองอันนี้เราไม่ได้คิดแบบนั้นชุดประเทศเขมรน่ะสวยนะแต่เราไม่ได้เอามาแอบอ้างว่าเป็นของเราเพราะเราก็มีชุดประจำชาติของประเทศเรา เพราะฉะนั้นเราก็พยายามพัฒนาชุดประจำชาติของเราเป็นซิ่นไหมลาวพัฒนามาจากเดิมจนถึงปัจจุบันนี้ ดูออกมาสวยงามมากๆค่ะทุกคน นะคะก็ โดนเขมรทัวร์ลง เรียกว่าทัวร์ลงก็ว่าได้มีแต่คอมเมนต์ของเขมรที่เข้าไปคอมเมนต์ ในคลิปของแก้วตานะคะว่า Original Cambodia มันหมายความว่าอะไร แก้วตาก็ไปแปลในอินฟราเรดมาจนรู้เรื่องว่าอ๋อ เขาบอกว่า ต้นฉบับของเขา ไม่ใช่ของลาว พี่น้องชาวลาวมาคอมเมนต์ในเด้อว่าชุดที่เพิ่นใส่เป็นของของเขมรหรือของลาวเนาะพี่น้อง ก็คือชุดไทยกับชุดลาวเนี่ยคล้ายกันแฮงเนาะแยกแทบบ่ออกถ้าคนที่เบิ่งชุดบ่เป็นอีหลีเนาะ เป็นหยังคือคล้ายกันไทยลาวเป็นพี่น้องกัน ฟังภาษาฮู้เรื่องโดยที่บ่ต้องศึกษาฮ่ำเฮียนปานนั้นเนาะ ฟังรู้เรื่องโดยที่ไม่ต้องไปร่ำไปเรียน เพราะว่าเราเคยเป็นพี่น้องกัน ลาวอีสานก็เป่าแคน ไทยอีสานน่ะเขาก็เป่าแคน ใส่ผ้าถุง ใส่เสื้อไหมซิ่นไหมคือกันกับลาว เพราะว่าแต่เดิม เขาก็เคยเป็นคนลาวก็เคยเป็นพี่น้องกันกับเขานั่นแหละ สายเลือดเดียวกันนั่นแหละเนาะ จะขอพูดอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แต่เขาก็ไม่เคยบอกว่า ชุดนะประจำชาติไทย แต่เขาใส่ปุ๊บ ก็เอกลักษณ์ของลาวอีสาน คำว่าลาวอีสานเนี่ยมันทำให้คนรู้ และพูดภาษาเดียวกัน มันทำให้คนเขารู้ อ๋อ ไทยอีสานเพิ่น ไทยอีสานปุ๊บเขารู้เลยค่ะ ลาวอีสานปุ๊บเขารู้เลยค่ะ คนลาวปุ๊บเขารู้เลยค่ะ แต่เขมรปุ๊บเขางงค่ะ <laughs> นะคะ แก้วก็งงเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พูดจาผิดพลาดประการไหนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆคนไว้ ณ ตรงนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องคนลาวเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก้วตาแหน่เด้อ ผิดพลาดประการใดให้ตักเตือนแก้วตาเด้อทุกคน บ่แม่นสิมาเว้ามาด่าให้กันเด้อ อยากให้พี่น้องคนลาวเฮานำกันตักเตือนกัน มันจั่งดีเนาะทุกคน เพราะคนไทยเขาก็ตักเตือนมาคือกันเนาะ คนลาวเฮาตักเตือนนำแฮงดีเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า สำบายดี สวัสดีค่ะ